สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะอยู่กับฝนนันทนาสีมานะคะที่ RMUTP LIVE เช่นเดิมเลย สำหรับรายการของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่จะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเป็นประจำแบบนี้เลยค่ะ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูกิจกรรมการถวายเทียนพรรษาที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารของราชมงคลพระนครกันค่ะ โดยทางราชมงคลพระนครของเรานะคะได้มีการจัดกิจกรรมราชมงคลพระนครสืบสานพระพุทธศาสนาถวายเทียนพรรษาประจำปี 2566 ค่ะ โดยมีดร.ณพวรพลรัศดิวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีพร้อมกับผู้บริหารอาจารย์บุคลากรแล้วก็นักศึกษาค่ะร่วมกันถวายเทียนพรรษาและเครื่องไทยธรรมที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีแล้วก็ยังเป็นการปลุกจิตสำนึกนะคะถึงหน้าที่ของคนไทยในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์นะคะสืบสานส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามตลอดจนเป็นการน้อมนำหลักธรรมคำสอนนะคะไปประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะซึ่งนอกจากกิจกรรมที่จัดขึ้นในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะที่มีการไปถวายเทียนพรรษากันนะคะที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารแล้วนะคะทางคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยก็ยังคงมีการนำนักศึกษานะคะไปร่วมถวายเทียนพรรษาเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีกันอีกหลายคณะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะนำโดยอาจารย์สุทธิพงษ์จำรุนรัตน์นะคะท่านรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครก็ได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาภายใต้ชื่อโครงการวิศวกรรมศาสตร์ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาถวายเทียนพรรษาประจำปี 2566 นะคะซึ่งก็ไปถวายเทียนพรรษากันที่วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีค่ะ ส่วนที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะนำโดยดร.จิรศักดิ์ธารจักรค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรินทร์บุญยโรจน์ค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาก็ร่วมกิจกรรมแห่เทียนและถวายเทียนพรรษาที่วัดปากน้ำตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะส่วนที่คณะครุศาสตร์นะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งอรุณพรเจริญค่ะคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะได้เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายต้นเทียนพรรษา ถวายเครื่องไทยธรรมนะคะโดยมีนักศึกษา มีอาจารย์ มีเจ้าหน้าที่ของคณะนะคะ เข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกัน ที่พระอารามหลวง วัดนรนาถสุนทริการามค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคณะนะคะ ก็จะเป็นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะ ที่มีการจัดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ และถวายเทียนพรรษาที่วัดราชาธิวาสวิหารนะคะ ซึ่งทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะ ก็นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชาพิจักขณาค่ะ ท่านคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะ พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษา ก็เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานขนบธรรมเนียม ประเพณีที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของไทยเรานั่นเองค่ะ มาดูกันที่ทางด้านของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่มีการร่วมใจกันจัดดอกไม้ตกแต่งงานสโมสรสันนิบาตเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะ ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ให้ไปดำเนินการจัดตกแต่งดอกไม้สถานที่ในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานด้วย สำหรับการจัดตกแต่งดอกไม้ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของไทยร่วมสมัย ภายใต้แนวคิดแสงทองผ่องอำไพเทิดไทยองค์ราชันค่ะ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งการตกแต่งบริเวณรอบตึกสันติไมตรีนะคะ ก็จะใช้ดอกไม้ในโทนสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำพระชนมวารและสีประจำวันพระราชสมภพนะคะ แล้วก็โทนสีเหลืองทองค่ะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งของประเทศชาติ และประชาชน ส่วนบริเวณเวทีที่ประทับนะคะ ก็ใช้การประดับตกแต่งดอกไม้ ตกแต่งด้วยงานฝีมือแบบไทยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อย การเย็บแบบ การแกะสลักที่ประดิษฐ์จากฝีมือของนักศึกษา ผสมผสานกับการจัดดอกไม้แบบร่วมสมัย ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของการจัดดอกไม้แบบโชติเวชด้วยนั่นเองค่ะสำหรับจุดเด่นของการจัดตกแต่งดอกไม้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือการร้อยดอกรัก ทีละดอกทีละดอกนะคะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นชั้นซ้อนกันนะคะซึ่งสื่อความหมายว่าเป็นแสงสว่างขจรกระจายนะคะพระบารมีแผ่ไพศาลไปอย่างพสกนิกรไทยค่ะซึ่งผลงานการออกแบบนะคะก็มาจากคณาจารย์นะคะโดยอาจารย์อนุสรณ์ใจทนพร้อมด้วยคณาจารย์สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์นักศึกษาและก็ศิษย์เก่าร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานหลายๆท่านก็เวลาดูการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีนะคะก็จะเห็นว่ามีดอกไม้สวยๆประดับตกแต่งอยู่เต็มบริเวณงานสโมสรสันนิบาตเลยหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นฝีมือของการจัดดอกไม้ของร้านไหนนะคะบอกเลยว่าการจัดงานในปีนี้เป็นผลงานของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครของเรานี่เองค่ะ และนอกเหนือจากการไปจัดตกแต่งดอกไม้ในงานสโมสรสันนิบาตแล้วนะคะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครยังได้มีโอกาสไปจัดตกแต่งดอกไม้ซุ้มเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะได้รับมอบหมายจากท่าอากาศยานดอนเมืองให้ดำเนินการจัดดอกไม้ตกแต่งซุ้มเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะสำหรับการจัดดอกไม้ประดับซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะคะที่บริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองปีนี้นะคะก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดด้วยพระบารมีสืบสานงานศิลป์ถิ่นสยามประดับตกแต่งด้วยหางนกยูงค่ะซึ่งนกยูงเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายรับรองคุณภาพผ้าไหมไทยของเรารวมทั้งเครื่องปั้นดินเผานะคะของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพบางไทรในการนำไปจัดตกแต่งดอกไม้ในครั้งนี้ค่ะหมายถึงแนวพระราชดำรินะคะที่แผ่ขยายผลการพัฒนานะคะในการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนได้อย่างกว้างขวางนั่นเองค่ะซึ่งการจัดตกแต่งดอกไม้ในครั้งนี้นะคะก็จะมีคณาจารย์มีนักศึกษาแล้วก็มีศิษย์เก่าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ร่วมกันจัดตกแต่งหากว่าใครที่เดินทางในช่วงนี้นะคะผ่านไปที่บริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะก็สามารถถ่ายรูปสวยๆของการจัดตกแต่งดอกไม้แล้วก็มาแชร์ในใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหางานอยู่นะคะทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนครค่ะกำลังเปิดรับสมัครจ้างเหมาบริการพนักงานขับรถยนต์นะคะจำนวน1อัตราด้วยกันหากว่าใครที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึง23สิงหาคมค่ะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สมัครผ่านทางเว็บไซต์ของราชมงคลพระนครของเรากันได้เลยที่ rmutp.ac.th นะคะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดของหน้าเว็บไซต์นะคะก็จะมีหัวข้อ ร่วมงานกับเรานะคะก็จะมีตำแหน่งงานต่างๆที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในตอนนี้หากว่าใครสนใจตำแหน่งงานไหนนะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปสมัครผ่านทางระบบการรับสมัครงานออนไลน์กันได้เลยหรือหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานบริหารทั่วไปพัสดุนะคะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหมายเลข 028363000 ต่อไปที่ 4194 ได้เลยค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ